สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปองมาอยู่ที่สุวรรณภูมิ airport อีกแล้ว แล้วก็เพิ่งรู้ว่าที่เนี่ยเขามีศูนย์อาหารอ่ะ อยู่ชั้นหนึ่ง ซึ่งราคาแบบ ราคา สี่สิบห้าบาท ห้าสิบบาท เออ ที่สุวรรณภูมิชั้นหนึ่งนะ เป็น food court คืออาหารที่สนามบินสุวรรณภูมิที่บอกว่าอยู่ชั้นหนึ่ง อันนี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทนะคะ วันนี้เราจะบินสายการบินนี้นะคะ ซิปแอร์ เป็นสายการบินน้องใหม่ของญี่ปุ่น แกเรามาเจอไวน์ แกรนชาตูอะไรไม่รู้ขวดหกหมื่น ชาตูมูตอง เจ็ดหมื่นห้า อันนี้เก้าหมื่นอะไรอะชาตู ลาเฟเต้ โรสชาย เก้าหมื่นห้าจ้า มารอเครื่องกันสองคนแรกเลยค่ะ แบบว่าเขาเพิ่งเปิดเมื่อกี้ <laughs> ไปค่ะ สองคนกับอาค่ะ เก็บไว้เป็นความทรงจำ คือ คือ ลินไวน์หนูหน่อยค่ะ <laughs> รอเครื่องขึ้นเครื่องนะ เออ โอ้โห เตรียมพร้อมสุดๆ มีไวน์เนาะช็อปมา
ปองได้ทำคลิปรีวิวสายการบินซิปแอร์นะคะ ไว้ด้วยว่าแบบสายการบินเป็นยังไงบ้างคลิปก่อนหน้านี้เลย
วันนี้เราถึงสนามบินนาริตะแล้วนะคะ อากาศ สิบสี่ องศา เพราะว่าวันนี้ฝนตก แล้วก็อาบั๋มเขากำลังหา เขาเช่ารถอะค่ะ rent car กำลังหากันอยู่
อยู่แล้วกัน ไป information ดีกว่า
ใช่ ไปค่ะ คุณภาพชีวิตของแม่กับลูกที่นี่นะคะ เดินเข้ามาก็มีโซฟาและ มีห้องให้นม ลูก มีคนให้นมลูกอยู่ มานิดนึงนะคะ จากที่เราออกมาเราก็เจอเนี่ย Toyota Rent Car Time Car Car Rental เพียบไปหมด แต่หา Nippon Rent Car ไม่เจออะ นิสสัน ในนิปปอนอะ <laughs> เจอ Nippon Rent Car แล้วนะคะ แต่ว่า Staff will come back รอมาครึ่งชั่วโมงแล้ว วิธีแก้ปัญหานะคะ ยกหูโทรศัพท์ และแจ้งเลข booking ไป นี่ค่ะ ก็ต้องโทรไป
Now I am airport Narita Airport
อืม
Terminal one Terminal one
หาที่รับรถ
โอ้เสียงก็เบาๆเธอ
ที่ที่จะรับรถนะคะ คือเดินออกจาก Terminal หนึ่ง หรือ Terminal สองก็ได้ เนี่ย Terminal หนึ่งอันเนี้ย ข้ามถนนมา ตรงนี้นะคะ จะเป็นที่รอรถเห็นไหมคะ Car Rental Service พอที่เคาน์เตอร์มันไม่มีคนอ่ะ เออ ก็มารอตรงนี้เอา อ่ะ รถของพอเราโทรไปใช่ไหม รถของนิปปอนเขาก็จะมารับ ตรงข้ามสนามบินเลยนะ เออ วิธีง่ายๆ เดี๋ยวเราไปเอารถกันค่ะ
จริงอ่ะเขาต้องมาไม่บอกเราว่าให้ติดต่อเคาน์เตอร์
ที่สุดเราก็ถึงที่รับรถแล้ว นี่ค่ะไปคันนี้
Phone number, map code.
ขับขวานะคะ เฮ้ย รถน่ารักอ่ะ สีแบบสีครีม เบาะ อ่ะ ระบบไฟฟ้าถึงเห็นแบบนี้ ดีมาก กว้างขวางมาก ดู มีที่วางน้ำ มีที่วางของ มีจอ มีอะไรแบบ เบาะสีครีม แล้วก็ข้างหลังวางกระเป๋าเดินทางได้เยอะมาก ผ่านดิสนีย์แลนด์ด้วย มองไม่เห็นเลย ตอนนี้ลอดใต้ทะเลอยู่นะคะ ดูนี่ อุโมงค์ใต้ทะเล เข้ามาที่จุดพักรถทางด่วนนะคะ ก็คือ เนี่ย พ่อเคยบอกไว้ว่ามันจะยิ่งใหญ่มากจุดพักรถทางด่วน ก็คือยิ่ง ยิ่งใหญ่จริงๆ อาหารเพียบ กินข้าวก่อนค่ะ วันนี้เรามานอนที่คาวางูชิเลคนะคะ ตรงนั้นอ่ะมันสวยมากเลยจะมีโรงแรม แบบว่าอยู่ติดริมทะเลสาบอ่ะ เดี๋ยวอาจจะถ่ายจากห้องนอนได้หรือเดี๋ยวจะไปถ่ายมาให้ดูเนาะ บรรยากาศค่ะ แล้วก็นี่โรงแรมที่เรานอนคืนนี้ มี onsen ด้วย เดี๋ยวจะไปดูก่อนว่าจะใช้บริการดีไหม ดูเพลงนะคะได้ยินป่ะ Music Box จะบอกว่าโรงแรมมีความแบบเอโดะมากอะยุคสมัยเอโดะ เก่าๆ ดูดิ เออ เดี๋ยวไปดูห้องนอนกัน เนี่ย
ツインルームは各階に一部屋しかありません。
เหมือนมีอาหาร home delivery อ่ะ
ห้องนอน
ส่งถึงอ่ะ เนี่ย มันจะห้าสิบไม่เป็นไม่ได้อ่ะ สี่ห้าห้าสิบ
เออมันเป็นไปไม่ได้ยังไม่ถึงสามสิบบาทเลย
ห้าสิบไม่ใช่ ค่าส่งห้าสิบเยน
ห้องน้ำค่ะ ทุกคนคะตอนนี้กำลังพามา onsen แล้วนี่สิ เดี๋ยวเผื่อมีคนอยู่ คนมันมีคนอยู่ในนั้นจริงๆด้วย ห้อง onsen สวยนะ เดี๋ยวถ่ายรูป อยากถ่ายวิดีโอ รอสักครู่ เรามาเริ่มด้วยสิ่งนี้กันดีกว่าค่ะ อะไรก่อน ภาษาญี่ปุ่น กดไปอันแรกก่อนแล้วกัน เมื่อย ที่สุดก็อยู่คนเดียวแล้วค่ะ นี่คือ onsen แบบว่าดั้งเดิม อาบน้ำกันอะไรอย่างเงี้ยนี่นะคะ วันนี้วันแรกนะคะก็ ขอจบแค่นี้ก่อนวันแรกที่มาญี่ปุ่นแล้วก็ นั่งสายการบินซิกแอร์ ไปลงนาริตะ ไปเช่ารถต่อ ที่นิปปอนเรนทานะคะ แล้วก็ขับรถมาประมาณสามชั่วโมงขึ้นทางด่วนนะคะ แล้วก็มาจบที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวแช่ onsen แหละเพราะเหนื่อย บ๊ายบาย ร้อนมากแม่ ร้อนค่ะ ร้อนสุดๆ โห ร้อนใช้ได้เลย เยี่ยมมาก